เฮ้อสวัสดีครับพบกับช่องภูมิแมงงกสตูดิโอนะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาทำว่าว DIY ของเรากันซึ่งวันนี้จะเป็นว่าวจุฬาพญาครุฑจิ๋วนั่นเองนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาทำว่าวจุฬาพญาครุฑจิ๋วกันเลยดีกว่าตอนนี้สีภรรยาของผมกำลังละเลงในกระดาษนะครับผมซึ่งขั้นตอนแรกเลยเนาะที่ผมจะให้ท่านผู้ชมเริ่มทำก็คือว่าทำการร่างตามแบบว่าวนะครับของจุฬานะครับผมโดยก็จะใช้กระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษอะไรก็ได้หนังสือพิมพ์หรือว่า ใครจะใช้เป็นถุงพลาสติกก็ได้ถ้าใครมีอะไรก็สามารถเอามาทำได้เนาะทำตามได้เนาะ
ใช้ใจทำไม่ได้เหรอ
เฮ้ยยังจะเล่นอีกโอ้โหเอามาเป็นปึกเลยครับท่านผู้ชมดูครับโอ้ย
สองแผ่นเอง
ลองล่างใหม่ดูฮะไอตัวปีกเนี่ยเขาอยากให้มันเชิดงอขึ้นเหมือนพญาครุฑ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้วาดตัวว่าวจุฬาพญาครุฑเสร็จไปที่เรียบร้อยถ้าใครแบบ มีศิลปะร่างสวยๆนะก็จะออกมาดีนะครับแต่ของผมก็ได้ประมาณนี้เนาะแต่ก็พยายามดูปีกอะไรให้มันแบบสมดุลกันนะครับผมทั้งสองฝั่งนะครับไม่งั้นนี่เดี๋ยวเวลามันออกมาเป๋นะครับผมแล้วก็ต้องร่างออกมาให้ประมาณนี้เนาะก็ตามศิลปะของใครของมันนะครับเนาะนี่ประมาณนี้เดี๋ยวขั้นตอนที่สองนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการตัดนะครับโดยเราจะตัดตามขอบนี้นะครับผมตามรูปร่างนี่เลยนะครับผมออกมาเป็นตัวว่าวนะครับผม
ของเขาสวยกว่า
<laughs> โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราตัดตัวน้องว่าวออกมาได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวต่อไปจะเป็นขั้นตอนการตกแต่งนะครับหรือว่าใครจะไม่ตกแต่งก็ได้นะแต่เพื่อความสวยงามนะครับเราจะทำการตกแต่งอ่ะเดี๋ยวเรามอบหน้าที่นี้ให้กับผู้หญิงนะครับผมอ่าอ่าเดี๋ยวพี่รักเป็นคนตกแต่งนะเอาแบบ
ตกแต่ง
ไม่ไม่คนละตกคนละแต่งแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปเรียนมาจากใครเนี่ยเฮ้ยมุกเนี้ยเอออ่ะทำการตกแต่งให้หน่อยเอาสวยๆเลยนะเอาลายแบบเท่ๆเลย โอเคครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราได้ทำการวาดน้องว่าวออกมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะต้องพลิกด้านนะครับผมด้านนี้เราจะไม่สามารถทำการ แปะตัวโครงว่าวได้นะครับเราต้องพลิกด้านมาเป็นด้านนี้นะครับผมซึ่งเวลาเราเล่นจริงๆเราจะใช้ด้านนี้เนาะในการดึงเล่นนะครับผมฝั่งนี้เราก็จะทำการแปะโครงโดยโครงที่เราจะต้องเตรียมก็จะมีอยู่สองโครงนะครับผมง่ายๆเลยเนาะไม่ต้องซับซ้อนมากอันนี้ก็จะเป็นโครงตรงกลางนะครับผมก็คือโครงตรงนี้นะครับผมอ่าหรือว่าอกว่าวนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นปีกว่าวนะครับผมนี่นะครับปีกว่าวนี่เราก็จะ อ่าดัดให้อ่านี่นะครับผมให้มันเดี๋ยวแปะให้ดูแล้วกันเดี๋ยวคงจะรู้นะครับเนาะเดี๋ยวทำตามผมแล้วกันเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มทำเลย โอเคนะครับผมก็วิธีการแปะโครงนะครับเราก็จะเอาโครงอกว่าวนะครับผมมาวางไว้ก่อนก็ผมนะครับจะเอาด้านไอ้ที่แบบหนาๆหน่อยนะไว้ด้านล่างแล้วก็ด้านที่บางๆเนี่ยไว้ด้านบนนะอ่านี่นะครับทำตามผมได้เลยนะครับแล้วก็นี่นะครับเราจะใช้เทปนะครับผมเป็นเทปใสหรือว่าใครมีกาวลาเท็กหรือว่าลาแท็กอะไรก็สามารถเอาแปะได้นะครับผมแล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่วัสดุที่แต่ละคนมีเนาะก็แปะไปเลยนะครับผม หัวท้ายแล้วก็ตรงกลาง มันก็จะต้องละเอียดอ่อนเลยเนาะ พอเราแปะโครง อกว่าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปอันนี้ก็จะเป็นโครงอ่างอนะครับผมตรงนี้เราก็ต้องดัดให้มันเข้ารูปเข้าทรงนะครับผมเราก็ต้องวัดดูก่อน ว่าตรงไหนมันงอกว่าถ้าวิธีการดัดก็จะค่อยๆนะครับผมไม่ใช่จับแบบนี้นะค่อยๆแบบนี้นะครับผมค่อยๆหนีบไป เราก็จะทำการแปะนี่นะครับผมตรงปลายปลายนี่นะครับผมของอ่าตัวโครงว่าวนะครับผมโครงปีกว่าวนะครับผม นี่ แปะให้สนิทแบบนี้เลยใช่อ่ะอีกด้านหนึ่ง ด้านหนึ่งก็แปะเหมือนกัน ต้องจับไว้ ถ้าทำคนเดียวก็จะลำบากหน่อยนะครับแต่ถ้าเราถ้าทำสองคนก็จะแบบ สะดวกหน่อยง่ายหน่อยครับแบบนี้อ้าวหลุดนะครับเดี๋ยวต้องทางปลายทางปลายด้วยที่รัก ผมขอเน้นย้ำหน่อยนะครับว่าทางปลายเนี่ยเราต้องแปะตรงหัวนี่อย่าให้มันแบบมีลอดรูแบบนี้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทะลักออกมานะครับ อ่ะที่รักเทปมาอีก ครับท่านผู้ชมตอนนี้ว่าวจุฬาพญาครุฑของเราใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแต่ว่ายังขาดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะนั่นก็คือหูซุงนะครับผมหรือว่าตัวที่เราจะเอาไว้ดึงว่าวนะในการมัดหูซุงก็ง่ายๆเลยไม่ต้องมีอะไรมากเราจะใช้ฝ้ายเนี่ยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นฝ้ายเย็บผ้าเลยนะครับผมนี่ฝ้ายม้วนแบบนี้หาซื้อได้นะครับผมตามร้านค้าขายของชำหรือว่าร้านเย็บผ้าอะไรก็ไปขโมยมาได้นะครับผมนี่นะครับผมเราก็จะ ทำการนะครับผมตัดนะครับผมโดยที่เราจะต้องวัดก่อนนะหูซุงเนี่ยเราจะมัดในส่วนจากตรงนี้นะอืมตรงนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตรงนี้นะครับนี่สองจุดตรงนี้เราก็ต้องวัดแบบนี้ก่อน วัดคร่าวๆนะอ่า นี่แบบนี้ก่อน เผื่อไปสักนิดนึงอ่ะแล้วเราก็ทำการ ตัด มันเหมือนตัดใจอะครับ อ่านี่นี่ง่ายเลยในทีนี้เราก็จะทำการอ่าเอาเข็มมาเจาะรูนะครับแล้วก็มัดตรงนี้ตรงนี้แล้วก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะ อ่ามัดให้ดูแล้วกันเนาะในในบางคนก็อาจจะแบบมัดยังไม่เป็นเนาะเดี๋ยวเรามัดให้ดูกันเลยดีกว่า อ่านี่ครับเราจะต้องใช้เข็มนะครับในการเจาะให้มันเป็นรูก่อนระวังมันแทงมือนะครับ ถ้าแทงมือมันก็เจ็บ แล้วเราก็ ค่อยๆสอด ฝ้าย นี่แบบนี้ อ่า สอดแบบนี้แล้วก็สอดเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ เจาะรูก่อนก็ได้ ทำได้ง่ายๆนะครับไม่ยาก แบบนี้ แล้วเราก็ทำการมัด เป็นปมนะครับ
ผมหัวใจเหรอ
ใช่ครับ นี่เป็นปมแบบเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการสแวกแก๊กมัน มัดนั่นเองนะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมสวยงามไหมนี่เราก็จะสามารถเอาไปเล่นได้เลยเนาะนี่เนาะนี่หรือว่าถ้าใคร อยากให้มันแบบสวยงามกว่านี้เราก็ใส่หางมันได้นะครับผมแต่ว่าว่าวเล็กกันเนาะมันถ้าเราไม่ใส่หางเดี๋ยวมันก็จะสวยเนาะอ่าเดี๋ยวเราก็ ทำหางใส่ให้มันก็ได้เนาะหรือว่าใครไม่อยากใส่หางอ่าหรือว่าจะเอาไว้โชว์ไว้แบบ เอาแขวนไว้อันนี้เวลาลมมามันก็จะแบบพิ้วไว้แบบนี้นะครับแกว่งไปแกว่งมาแบบนี้ก็สวยงามเนาะหรือว่าทำให้น้องๆหนูๆเด็กๆเล่นได้สบายเลยนะครับผมว่าวลำนี้เนาะทำง่ายๆได้ที่บ้านด้วยตนเองนะครับผมแล้วก็ในคลิปนี้ผมก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ผมก็ได้สอนทำว่าวจุฬานี่นะครับพญาครุฑจิ๋วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะหวังว่าท่านผู้ชมคงได้ความรู้และได้อะไรดีๆไปทำประดิษฐ์เล่นกันนะครับผมได้ของเล่น ที่เอาไว้ทำโชว์หรือว่าทำเล่นก็ได้นะครับผมให้ลูกให้หลานนะโอเคงั้นคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องภูมิแมงงกทะยานสู่แสนซับด้วยกันนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปละครับ